นายสะอาดอุสมา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาและงานประชาสัมพันธ์ ลงพื้นที่ติดตามตรวจสอบการจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาทของโรงเรียนในสังกัด ตามที่รัฐบาลจัดโครงการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักเรียน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองและนักเรียน ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ได้โอนเงินให้กับโรงเรียนในสังกัดทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรง เพื่อให้โรงเรียนจ่ายเป็นเงินสดถึงมือผู้ปกครองโดยตรง เพื่อตัดภาระค่าธรรมเนียมการโอนเงินทั้งกับโรงเรียนและผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับเงิน สองพัน บาทเต็มจำนวน และจากการได้ติดตามการมอบเงินเยียวยาของโรงเรียนในสังกัด พบว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ทยอยจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ปกครองนักเรียนแล้ว ภายใต้มาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เรามาฟังความคิดเห็นของผู้ปกครองกันค่ะ
มีความภูมิใจที่รัฐบาลได้ช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนบางส่วนของผู้ปกครองที่ไม่สามารถหาเงินจุดนี้ได้มาค่ะ เก็บเป็นทุนของนักเรียนที่ใช้จ่ายในแต่ละวัน หรือที่เป็นช่วยเหลือในการจุนเจือค่ะ ก็ขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ให้สนับสนุนนักเรียนซึ่งมีความดูแลของผู้ปกครองในการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะ และขอให้มีต่อยอดต่อไปหรือมีช่วงโอกาสที่จะช่วยเหลือนักเรียนในช่วงโควิดค่ะ ขอบคุณทุกค่ะ
ต้องขอบคุณรัฐบาลมากค่ะ ที่ได้มอบเงินอุดหนุนนี้ เนื่องจากช่วงโควิด หลายๆ คนเดือดร้อน หาเงินลำบาก อย่างน้อยได้นำเงินนี้ไปใช้จ่ายในการเกี่ยวกับการศึกษาต่อไปของลูกหลานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ในฐานะตัวแทนของผู้ปกครองนะคะ โรงเรียนวัดอรัญญวาสิการามนะคะ วันนี้ก็มารับเงินเยียวยานะคะ เอ่อ สองพันนะคะ ที่ทางโรงเรียนที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณส่วนนี้ลงมานะคะ ถามว่าเงิน สองพัน นี้ค่ะ สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างในครอบครัวนะคะ ก็สามารถที่จะจุนเจือครอบครัวได้นะคะ เพราะว่าผู้ปกครองบางท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปทำงานนะคะ หรือว่าหาเงินเพิ่มได้นะคะทำให้รายได้เนี่ยลดลงนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่ผู้ปกครองจะต้องใช้ภายในครอบครัวเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นหรือว่ายังเท่าเดิมอยู่นะคะ ดังนั้นแล้วเงิน สองพัน นี้สามารถที่จะ จุนเจือครอบครัวนะคะ แบ่งเบาภาระได้นะคะในนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทางรัฐบาลนะคะที่สา จัดสรรงบประมาณส่วนนี้มาให้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรวิทย์ ปล้องศรีดา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนตลาดนัดบาซาเอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง วันนี้ผมมารับเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาท ผมดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณรัฐบาลที่มอบเงินให้กับพวกเรา จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองในการเรียน ผมสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนและจะเป็นเด็กดีครับ ขอบคุณครับ